สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับ Pick A Card อีกแล้วนะคะ วันนี้หัวข้อก็คือคุณมีดวงจะได้ย้ายที่อยู่อาศัย ไหมนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นงานก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่จะขึ้นอะไรให้บ้างวิธีการเลือกเว็บแรกชอบกองไหนนะคะ เลือกได้กองที่หนึ่งเลขเจ็ดกองที่สองเลขยี่สิบเก้า นะคะ ถ้าเราเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองหนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองหนึ่งเลขเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคุณจะมีดวงได้ย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยหรือย้ายงานหรืออะไรไหมนะคะ ย้ายที่แบบว่าจริงจังเลยหรือไม่จริงจังก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการเลือก เอ้ยไม่ใช่วิธีการเลือก ฝากกดไลค์ subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดดูไพ่ก่อนนะ อืม น่าจะไม่ เหมือนจะได้นะ แต่ไม่ ยังไม่ใช่เวลานะ กองที่หนึ่งยังไม่ได้โยกย้ายนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะโฟกัสเรื่องงานหรือเปล่า อยากย้ายงาน อยากโยกงาน อยากจะหางานใหม่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอยากย้ายที่อยู่อาศัยเบื่อละ หมดหวังละ เหนื่อยเพลียกับตรงนี้เหลือเกินไม่ไหวละ ทนทำมานาน ฝืนทำมานาน จนรู้สึกแบบร่างกายจะเหมือนสุขภาพจิตยิ่งเสียร่างกายไม่อยากจะดีลกับตรงนี้ ไม่อยากจะอยู่กับตรงนี้และอะไรละ นะคะ ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะต้องได้โยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่อยู่อาศัยถิ่นฐานการไปต่างประเทศก็ยังไม่เกิดขึ้นนะ อ่า หนึ่งดาบกับหัวแล้วก็สี่ถ้วยนะคะ อย่าคิดมาก แต่ก็อย่าเพิ่งคิดมากนะ เพราะว่าในวันข้างหน้านะคะ จะมีโอกาสให้คุณได้ เดี๋ยวมันจะ ถ้าถึงเวลาที่คุณจะต้องย้ายงานหรือโยกย้ายหรืออะไร เดี๋ยวถึงเวลาดวงของคุณเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามาให้กับคุณได้โยกย้ายได้เดินทางได้ ได้ย้ายถิ่นฐานเองอะค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องงาน เรื่องที่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย แพทย์มีความรู้สึกว่าเข้าใจเลยนะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย คือคุณเหนื่อยอะ คุณเหนื่อยแล้วก็คุณเบื่อกับสภาพแวดล้อมเดิมๆ กับคนที่แบบคิดไม่ดีกับพลังงานลบๆอะไรเงี้ย คุณรู้สึกเหมือนคุณเป็นแกะดำอยู่ในฝูงที่แบบว่าคนละฝูงกันเลยอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แกะดำแกะขาว มันเหมือนคุณเป็นแกะอยู่ในฝูงอะไร ฝูงกระต่ายเหรออะไรอย่างงี้เลยก็ได้นะ มันเหมือนกับ มันไม่เข้ากันน่ะ มันไม่อะไร แต่ไพ่ก็เตือนนะว่าคุณไม่จำเป็นต้องพึ่ง เอ่อ อย่าเพิ่งไปยึดติดในเรื่องการโยกย้ายหรือจะเปลี่ยนงานหรือจะอะไรก็ตามนะ มันยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องคิดอะค่ะ มันเหมือนกับยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องเรียกว่าจะต้องโยกย้ายหรือจะต้องเดินทางหรือจะต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปกังวลหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ พยายามคิดในแง่ดีหาความสุขนะคะ บางทีเราทำงานเราไม่มีความสุข เราอยู่ตรงนี้เราไม่มีความสุขงั้นเราหาความสุขด้านอื่นเข้ามาเสริมไหม ถ้าคุณเบื่องานคุณไม่มีความสุขกับงาน การ เอ่อ หลังเลิกงานคุณก็อาจจะหาอะไรอย่างอื่นทำ ให้ทำให้มีความสุขมันจะได้ balance ประคับประคองความรู้สึกของคุณให้มันแบบ ไปได้อะ จนกว่าจะถึงวันที่มีโอกาสให้เข้ามากับคุณนะคะ วันที่โอกาสจะเข้ามาให้กับคุณในการแบบเปลี่ยนแปลงตรงนี้นั่นเองนะ แต่สำหรับบางคนอะเบื่ออยู่แต่บ้านก็ลองหากิจกรรมอะไรที่มันไม่เสี่ยงต่อการเป็นติดโควิดหรืออะไรเงี้ย ทำดูทำด้วยตัวเองนะคะ ลองทำเพื่อแบบอย่าไปคิดว่าจะต้องทำจริงจัง ทำให้มันเหมือนกับเราเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนความรู้สึกนะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องทำให้แอนเห็นไพ่นี้ว่าคุณอาจจะต้องออกไปหาธรรมชาติบ้าง คุณอยู่ที่เดิมนาน บางทีคุณต้องแบบพัก บางคนทำงานหนักเหนื่อยเนี่ย พักบ้างไปชาร์จไป relax บ้าง คุณจะได้พลังงานดีๆ คุณจะได้ energy ดีๆเข้ามา แล้วทำให้คุณเนี่ยมีกำลังใจในการอยู่ตรงนี้ อีกสักพักนะคะ เหมือนกับคุณจะแบบพอคุณมีกำลังใจ คุณมีความรู้สึกดีๆนะคะ มันจะทำให้คุณคิดดีด้วย แล้วคุณก็เอ่อยังอดทนได้ดีด้วยนะคะ ขอดูนะ travel นะคะ แต่สิ่งที่คุณจะได้นะกองหนึ่งก็คือการเดินทางระยะสั้นๆ อาจจะไปพักผ่อน เหมือนคุณอยู่จังหวัดนี้ คุณอาจจะไปพักผ่อนอีกจังหวัดหนึ่ง หรืออาจจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่จะไม่นานนะ เพราะแอนเห็นเหมือนกับระยะเวลาประมาณ สองสาม วัน ไม่ควรจะเกิน ห้า วันนะที่คุณจะได้ vacation เนี่ย คุณเหมือนจะยังไม่ได้โยกย้ายหรืออะไร แต่คุณควรที่จะหาวันหยุดพักผ่อนให้กับตัวเองนะคะ vacation ให้กับตัวเอง หาอะไรเติมแต่งให้กับตัวเองไปก่อนนะ ดวงคุณมันเหมือนอาจจะรู้สึกผิดหวังนิดหนึ่งนะคะ ได้ไพ่ Let go แล้วก็ A year from now คุณต้องปล่อยในเรื่องความคิดการจะ move นะคะ การจะโยกย้าย การจะย้ายถิ่นฐาน การจะย้ายงานไปเลยนะ อย่าเพิ่งไปคิด อย่าเพิ่งไปสนใจอะไร เพราะว่ามันยังมีเวลาอีกนาน อาจจะไม่ใช่ปีนี้ที่คุณจะได้ย้ายนะคะ คุณอาจจะได้ย้ายที่ทำงาน ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัยอะไรก็ตามนะ ปีหน้าก็ได้นะคะ หรือย้ายประเทศปีหน้าก็ยังได้เลยนะคะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปคิดอะไรในเรื่องตรงนี้เด็ดขาดนะ ให้หาวันหยุดพักผ่อนเหมือนกับเติมพลังให้ตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ ในระหว่างทางอ่ะ อืม อะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้ให้เติมไปก่อนในรูปแบบที่เราชอบที่เรา enjoy นะ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ คุณได้ไพ่ imagination นะคะ ให้จินตนาการไปก่อนว่า ให้จินตนาการคร่าวๆ แต่อย่าเพิ่งไปคิดหนักนะ ว่าถ้าเกิดคุณจะได้ย้ายคุณจะไปไหน ถ้าคุณต้องการงานใหม่คุณอยากจะไปทำแถวไหน ให้คุณลองใช้เวลาเนี่ยระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย หาถิ่นที่อยู่อาศัยว่าคุณอยากจะอยู่แบบไหน โดยที่ไม่ต้องรีบ เพราะการที่คุณหาข้อมูลไปเรื่อยๆ search หาไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้คุณไปเจอที่ใหม่ที่คุณไม่คิดถึง แล้วมันดูรู้สึกว่าอยากอยู่น่าอยู่มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่จะย้ายบ้านหรือย้ายประเทศก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆนั่นนะ จินตนาการได้คิดได้นะว่าเราอยากจะทำอะไร เดี๋ยวถ้าถึงเวลาถ้ามีโอกาสเนี่ย ถ้าโอกาสมาแล้วเราอยากจะทำอะไร เราอยากไปทำงานที่ไหน เราอยากจะย้ายไปอยู่ที่ไหนเนี่ย คุณคิดได้คุณจัดการได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจนะ เพราะดวงคุณก็คือยังเป็นไม่อยู่ ยังไม่ได้ย้ายถิ่นฐาน ยังไม่ได้ย้ายที่อยู่อาศัย หรือยังไม่ได้ย้ายโยกย้ายงานหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ ในช่วงนี้ คุณได้ไพ่ Returning Home นะคะ ทำให้แอนเห็นว่าบางคนเนี่ยอาจจะจะไม่ได้ย้าย ก็คือยังไม่ได้ไปที่ใหม่ๆ อาจจะบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับไปที่เดิมนะ เหมือนคุณตอนนี้คุณย้ายจากที่เก่ามาทำที่ใหม่ แล้วที่ใหม่รู้สึกไม่โอเค คุณอาจจะย้ายกลับไปก็ได้ค่ะที่เดิมอะไรเงี้ย คุณอาจจะย้ายกลับไปอยู่บ้าน คุณอาจจะย้ายกลับไปอยู่พ่อแม่ คุณอาจจะย้ายกลับ เอ่อ กลับไปอยู่ที่กับครอบครัว หรือคุณอาจจะย้ายกลับไปอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดของคุณก็ได้ มันเหมือนมัน เอ่อ มัน go backward อะค่ะ มันไม่ได้ go forward นะ มันกลับไป มันไม่ได้เดินหน้านะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสถานที่ที่คุณจะได้ย้าย ก็คือจะเป็นที่ที่คุณต้องเคยอยู่มาแล้วอะ เคยไปมาแล้วอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ที่ใหม่เลย แต่ถ้าเป็นที่ใหม่ๆที่คุณไม่เคยทดลองไม่อะไรเงี้ย เอ่อ อยากจะย้าย ไปเนี่ยอยากจะเดินหน้าอยากจะ move forward อะยังไม่ได้ยังไม่ถึงเวลานะคะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยก็จะมีการที่แบบอืมอาจจะกลับไปที่งานเก่า อาจจะกลับไปที่ทำแผนกเดิม อาจจะกลับไปที่เดิมอะไรเงี้ยมันมีอย่างนี้ด้วยนะ ต้องดูดีๆนะมันเหมือนข้อเอ่อกองเนี้ยเอ่อมันเหมือนมีมันมี trick นิดหนึ่งที่จะทำให้คุณสับสน ก็คือถ้าบางคนแบบเอ๊ะฉันอยากกลับไปบ้านแล้วฉันอยากไปหางานแถวบ้านอะไรเงี้ยก็อาจจะได้นะคะ คุณอาจจะได้กลับบ้าน คุณอาจจะได้ไปหางานเดิมๆ หรือกลับไปทำงานรูปแบบเดิม หรือไปทำอะไรเดิมๆ อันเนี้ยมันยังได้อยู่ แต่ว่าถ้าหาแบบใหม่เลยแบบอะไรที่ brand new เลย new beginning เลยเนี่ยไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ไม่ถึงเวลา จะเรียกว่าไม่ได้ก็ไม่ดีเนาะเรียกว่าไม่ถึงเวลาดีกว่านะคะ เพราะว่าไพ่นี้การันตีว่าได้ แต่ยังไม่ใช่ใช่เอ่อแต่จะยังไม่ได้ในช่วงที่คุณคิดว่าคุณจะได้ มันจะได้ในช่วงที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ คุณได้ไพ่ Daydream แล้วก็ Lucid Dream นะคะ โห ได้คำว่าฝันเนี่ยเยอะมากก็คือให้คุณจินตนาการไปก่อน คิดไว้ก่อน มันคือความฝันที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าของคุณนั่นเองนะคะ ถึงยังไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้ มันจะเกิดขึ้นให้กับคุณในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยจินตนาการนะ imagination อันนี้ก็ imagination เหมือนกันนะเนี่ย จินตนาการแล้วก็ วางแผน search หาข้อมูลนะคะ enjoy กับการหาข้อมูลกับการจินตนาการของเราไปก่อนนะ เพราะว่าไพ่นี้ก็คือ มันเหมือนคล้ายๆว่าจากฝันร้ายจะกลายเป็นดีอ่ะ เออ จากที่คุณไม่ได้สุดท้ายมันก็จะได้แต่แค่คนละเวลา ทีนี้ทำให้อันเห็นถึงว่าไพ่ใบนี้ก็คือมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมีโอกาส แล้วไพ่สี่ถ้วยก็คือโอกาส โอกาสมา confirm จินตนาการเข้าไว้มา confirm ทั้งสองใบนะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย้ำว่าให้จินตนาการให้คิดไว้ก่อน แต่อย่าเพิ่ง take action เดี๋ยวถึงเวลามันจะมีโอกาสให้คุณเน่ะเข้า เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้ take action ให้คุณได้โยกย้าย ให้คุณได้อะไร เมื่อจังหวะที่ทุกอย่างพร้อมแล้ว แล้ววันนั้นน่ะคุณจะมีความสุข ถ้าคุณย้ายตอนนี้หรือทำอะไรตอนนี้คุณยังไม่เจอกับความสุข คุณก็จะเจอแต่กับอุปสรรคอยู่อะไรอยู่ เพราะมันยังไม่ใช่เวลาไง เหมือนคุณจะฝืนดวงอะค่ะ แล้วมันจะมีแต่เรื่องปัญหาเข้ามาแน่นอนนะคะ มีความเครียดเข้ามาให้คุณแน่นอน แต่ถ้าคุณอดทนรอแล้วรอจังหวะเวลาที่ใช่แล้วคุณย้ายเนี่ย เดี๋ยวตรงนั้นน่ะเราจะรู้เองโดยสัญชาตญาณของเราว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ยิ่งมันใกล้เข้ามาเราจะรู้เลย มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างให้เราต้อง take action แล้วทำอะค่ะ เซนส์เราจะแบบเปิดแรงมากเลยนะ <laughs> เราจะไม่พลาดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสเนี่ยเข้ามาให้กับคุณ แล้วถึงวันนั้นคุณจะมีความสุข จะสบาย จะรู้สึกดีแน่นอน จะไม่เครียดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าเพิ่งคิดจริงจัง อย่าเพิ่งคิดมาก หาข้อมูลคร่าวๆ จินตนาการดูคร่าวๆ search หาไปก่อนว่าเราต้องการอะไรแบบไหน ยังไง ที่ไหน อะไรอย่างเงี้ย ดูคร่าวๆ ดูให้มันเรารู้สึกแบบไม่หมดหวังไปก่อนละกันเนาะ แต่ยังไงก็ตามยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะต้องย้ายนะคะ ย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายงาน ย้ายอะไรก็ตาม ยังไม่ถึงเวลานั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลย ใครที่ไม่กล้าเปิดใจคุยกับเอ่อใครก็ตามนะ สามารถมาเปิดใจมาปรึกษาคุยกับที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยกันแก้ปัญหา ช่วยกันหาทางออกนะคะ จะได้ดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับคุณแล้วนั่นเองนะคะ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปมีช่องทางเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกองที่สองเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองเลขยี่สิบเก้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณมีดวงนะคะ ที่จะได้ย้ายที่อยู่อาศัยหรือย้ายงานหรือย้ายอะไรไหมในช่วงนี้นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ สองไม้เท้า โอ้โห อันนี้ชัดเจนเลย สองไม้เท้า การ take action แน่นอนค่ะ คุณอาจจะเดินทางต่างประเทศ คุณอาจจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปเรียนต่อไปหางานที่ต่างประเทศ หรือบางคนเนี่ยอาจจะย้าย คุณอาจจะได้ คุณตอนนี้คุณยังไม่คิดอะไรหรอกนะแอนว่า แต่คุณมาดูเล่นๆ แล้วคุณจะทำ คุณเหมือนกับมีดวงจะเจอคู่ แล้วคุณจะต้องย้ายเข้าไปอยู่กับเขา เขาอาจจะเป็นคนประเทศเดียวกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนต่างประเทศก็ได้ เพราะว่ามันมีรูปโลกนะคะ เหมือนคุณจะได้ย้ายหนึ่ง เป็นความต้องการของคุณ เป็นความฝันของคุณ เป็นความ เหมือนเป็นความฝันหรือสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้แล้ว ว่าคุณอยากจะย้ายไปอยู่ที่ทำงานใหม่ ประเทศใหม่ อะไรอย่างเงี้ย บ้านใหม่ อยากไปอยู่แถวละแวกนั้น อะไรอย่างเงี้ย สังคมแบบนี้นะคะ อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย แต่หลายๆคนเนี่ย แอนคิดว่าดวงของคุณจะได้เจอคู่ แล้วคู่ของคุณอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติ แล้วคุณต้องย้ายเข้าไปอยู่กับเขา เขาจะย้ายเข้ามาอยู่กับคุณไม่ได้ คุณต้องไปกับเขา คุณได้ไพ่หกดาบนะคะ อันนี้คือไพ่การเดินทางหมดเลยอะ การโยกย้าย การ move forward นะคะ เหมือนคุณจะทิ้งอะไรเดิมๆ แล้วเดินหน้าต่อไป เห็นไหม ข้างหน้ามันสว่าง มันอะไรก็ไม่รู้ แต่อันนี้คือไพ่ของการเดินทาง ถามว่าจะได้ย้ายไหม ได้ย้ายค่ะ ได้แบบบางคนอาจจะแค่ย้ายแผนกการทำงานหรือย้ายอะไรอะ ได้แน่นอนนะ สิ่งที่คุณต้องการก็คือ เอ่อ การโยกย้ายใน ในจุดนั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นนะคะ เชื่อเซนส์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้มันเกิดขึ้น บางทีคุณยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ ฉันอยากไปที่นี่ ฉันยังหาหนทาง ยังหาทางออกไม่เจอ ยังหาเรือที่จะพายไปไม่ได้เลย แล้วจะไปได้ยังไง คงไม่ให้ว่ายน้ำไปหรอกนะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะค่อยๆ เปิด step ให้กับคุณทีละ step ให้กับคุณไปเจอทางออกนะ เหมือนคุณจะเจอทางออกทีละ step step แต่แอนคิดว่าคนกองนี้อาจจะต้อง take action แบบประชันชิดมาก อย่างเช่นคุณมี คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะขอวีซ่าไปประเทศนี้ ขอวีซ่าไปประเทศนั้น หรืออยากจะย้ายไปอยู่หอนี้ อยากจะย้ายออกจากบ้านไปอยู่คอนโดอยู่กับตัวเอง คือคุณจะไม่ได้วางแผนล่วงหน้าหลายเดือน แต่คุณอาจจะแบบ มีเวลาวางแผนแค่สองอาทิตย์ สองเดือน หรือหนึ่งเดือนก็ยังได้ มันจะเร็วมากค่ะ มันจะเร็วจริงๆ อย่างเช่น อ่ะ ตอนนี้เราจะหมดเดือนกุมภาแล้วเนาะ ก็ ถ้าเรียกว่าคุณมาดูตอนต้นเดือนเนี่ย ต้นเดือนหน้าหรือปลายเดือนหน้าคุณอาจจะเดินทางเลยก็ได้นะ มันเร็วมากค่ะ ระยะเวลาขึ้นตั้งแต่สองอาทิตย์จนถึงสองเดือน สามเดือน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรจะเกินสี่เดือนอะ มัน มันเหมือนกับคุณจะ ยิ่งมันใกล้ที่จะได้เดินทางอะ คุณจะเห็นชัดเจน เพราะเซนส์คุณจะเริ่มทำงานแบบหนักขึ้นแรงขึ้น มันจะทำให้คุณไม่พลาดโอกาสในการโยกย้ายแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเชื่อเซนนะ ถ้าเซนบอกว่าอยากไปที่ไหน อยากไปที่นั่น อยากทำไอ้นี่ เหมือนทำไมเจอ เอ่อ ที่ทำงาน เอ่อ บริษัทนี้บ่อยจังเลย อะไรเงี้ย อยากให้ฉันไปทำเหรอ นั่นก็คือ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเซนคุณเรียกให้ไปทำที่นี่ งั้นก็คือสิ่งที่คุณก็ควรจะโท ควรจะ take action ลงมือทำ ก็คือกรอกใบสมัครหรือลองเข้าไปดูนะคะ คุณได้ Nine of Cups นะคะ โอ้โห Wish Fulfillment คุณจะมีความสุขนะ การเดินทางโยกย้ายครั้งนี้จะทำให้คุณมีความสุขชีวิตคุณมีสีสัน และจะมีเรื่องราวดีๆ ใครที่กลัวกังวลว่ายังไม่รู้เลยจะไปทิศทางไหน ยังไม่รู้เลยจะได้ย้ายยังไง ยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดขึ้นยังไงนะคะ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าไพ่นี้บอกว่าการที่คุณเชื่อเซนแล้วค่อยๆเดินไป เดี๋ยวคุณจะเห็นกับทางออกนะคะ ค่อยๆพายไป เดี๋ยวคุณก็จะถึงแสง แสงสว่างและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำทางคุณตลอดไม่ต้องห่วงคุณจะไม่พลาด ค่อยๆรับเซนส์ค่อยๆฟังเซนส์ค่อยๆฟังสัญญาณจากใจเราจากความคิดเราดูนะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำตามเนี่ยคุณจะมีความสุขกับการที่ได้มั่นใจเลือกที่จะเชื่อเซนส์หรือทำตามใจเราทำตามความฝันของเรา เพราะสุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจครั้งนี้ของคุณการยกย้ายการไปที่ใหม่อ่ะจะดีแน่นอนนะ ถ้าบางคนแบบทำให้แอนนึกถึงเลยแบบว่าถ้าถามว่า อยู่ที่เก่าหรือไปที่ใหม่ดีที่ใหม่ดีกว่าแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงที่เก่าไม่มีไม่มีความสุขแบบที่ใหม่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วคุณจะเจอกับความสุขที่แท้จริงนะคะ ที่ใหม่ยังไงก็ดีอยู่แล้ว ดวงคุณเปลี่ยนสองถ้วยนะคะ ความรักก็จะมาแทรกตลอดนะหกไม้เท้าทั้งความรักทั้งการงานเลย บางคนอาจจะแบบว่าอยากย้ายเพื่อที่อยากจะได้งานใหม่ที่มั่นคง อยากมีอาอาชีพที่มั่นคง อยากได้รายรับมากกว่านี้ อยากได้รายได้เงินเดือนมากกว่านี้เนี่ยคุณตัดสินใจที่จะไปทำที่อื่น อาจจะย้ายจากต่างจังหวัดเข้าเมืองเอ่ออยากจะอาจจะย้ายจากประเทศไปประเทศอื่นอะไรเงี้ยประเทศเราไปต่างประเทศอะไรเงี้ยได้หมดเลย แต่การโยกย้ายการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นความรักนะความรักเนี่ยให้เริ่มต้นด้วยความรักนะคะ แล้วก็การ take action อันนี้ก็จบด้วยความรักแล้วก็ความสำเร็จชัยชนะ victory นะคะ ก็เหมือนกับว่าถ้าใครที่คิดจะไปหางานต่อหรือทำงานหรือ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองเนี่ยคุณก็จะเจอกับความสำเร็จความก้าวหน้าคุณจะทำได้ ส่วนใครที่จะอยากไปเจอกับความรัก คุณก็จะได้เจอความรักรักที่ดีรักแท้รักที่จะอยู่ด้วยกันโดยที่แบบว่า ไม่ห่างกันน่ะรักที่มันเหมือนกับ เป็นรักที่แบบรักแท้ true love อะไรแนวนี้เลยอะโรแมนติกมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณเปิดแล้วนะ อย่าพลาดโอกาสเชื่อเซนส์นะไพ่ High Priestess ออกมา เชื่อเซนส์มั่นใจในเซนส์ของเราบางทีเซนส์เรามัน random มากค่ะ เราทำได้แค่เชื่อ ลองเชื่อดูลองทำตามดู เดี๋ยวคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเอง อันนี้อาจจะบอกมากไม่ได้นะ นะคะ คุณได้ไพ่ Oracle ใบแรกก็คือ Your wish is granted นะคะ คือสิ่งที่คุณปรารถนาที่คุณขอไอ้โอกาสตรงนี้คุณอาจจะเฝ้ารอมานานก็ได้การโยกย้ายการหาที่ใหม่การหรือเรื่องความรักเนี่ยคุณอาจจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานานแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับพรนี้แล้วนะคะ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะคะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกได้ถึงว่ามัน coming นะคะ coming coming soon อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันกำลังเข้ามานะ แล้วเห็นไหมเหมือนกับของคุณมันจะได้ไพ่สลับมากเลยอะเหมือนความรักงาน ความรักงาน ความรักงานอีกเนี่ย business venture เนี่ย คือถ้าใครที่จะแบบอยากไปหางานใหม่ทำเราไม่รู้ว่างานใหม่เนี่ยมันจะทำแล้วมีความสุขไหมทำแล้วมันดีไหมหัวหน้าจะโอเคไหม หรือถ้าไปแล้วมันแย่กว่าที่เดิมอะไรเงี้ย ไม่มีคำว่าแย่กว่าที่เดิม จะมีแต่ดีแล้วดีนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ย ไปแล้วก็สามารถมีเงินเก็บ เก็บเงินได้นะคะ ไปแล้วก็จะเจอโอกาสดีๆ แล้วอาจจะเจอเอ่อกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดีก็ได้นะ ที่คุณคิดไม่ถึง แต่แอนคิดว่ามีแต่ แต่แอนไม่ใช่คิดเลย แอนเชื่อเลยว่ามันมีแต่เรื่องราวดีๆ แน่นอนนะคะ ต้องมั่นใจนะ listen to your intuition มาพร้อม High Priestess นะ เชื่อ sense เรา sense เราอ่ะแม่นสุดบางทีเรามีความรู้สึกเอ้ยฉันอยากไปประเทศนี้แต่เพื่อนบอกไปทำไมทำไมไม่ไปที่นั่นที่นู่นดีกว่าหาเงินได้ดีกว่าทำไมไม่ทำไมต้องไปที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเชื่อ sense คุณเพราะว่าคุณน่ะจะรู้ดีสุดดวงของคุณจิตวิญญาณคุณจะบอกคุณว่าตรงไหนจะทำให้คุณน่ะหาเงินได้มากตามที่คุณต้องการตามที่คุณขอไว้นะคะเชื่อ sense แล้วทำตามอย่าเชื่อคนอื่นคนอื่นไม่รู้เท่ากับตัวคุณนะอันนี้สำคัญมากนะ Homeland ทำให้อันนึกถึงเลย sense ของคุณบางทีก็อาจจะบอกว่า คุณทำไมรู้สึกดึงดูดกับประเทศประเทศหนึ่งมากแล้วคุณมีความรู้สึกว่าอยากไปอดีตชาติคุณอาจจะเป็นคนที่นั่นหลายๆภพชาติคุณเคย เอ่อโตที่นี่เป็นบ้านเกิดของคุณหรือเปล่าเพราะคำว่า Homeland เนี่ย มันคือบ้านเกิดนะบ้านเกิดของคุณ บางทีคุณอาจจะแบบไม่เคยไปที่นี่เลยไม่เคยสนใจ แต่อยู่มาวันหนึ่งมีความรู้สึกว่าทำไมเห็นแต่ประเทศนี้ ทำไมเจอแต่ประเทศนี้ทำไมเจอแต่คนประเทศนี้ทำไมฉันมีแต่คนแนวนี้เข้ามาทำไมฉันเจอแต่คนแบบเอ่อที่อยู่ประเทศนี้อะไรเลยทำไมคนที่ฉันรู้จักจะต้องไปประเทศนี้ด้วยทำไมฉันดู YouTube ดูข่าวสารก็มีแต่ขึ้นประเทศนี้ให้ฉันเพราะว่านั่นคือประเทศที่คุณจะต้องไปเพราะว่านั่นคือบริษัทที่คุณจะต้อง ไปมันคือสถานที่ที่คุณจะต้องไปมันเหมือนกับบ้านเกิดมันเหมือนกับ เอ่อมันเหมือนพอเราอยู่บ้านเราอบอุ่นเรามั่นคงอ่ะมันเหมือนกับเป็นสถานที่ที่จะทำอ่าสร้างความมั่นคงสร้างรายได้ทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะลองเชื่อ sense คุณดูแล้วก็ไพ่ sense ลางสังหรณ์แรงมากเลยนะเนี่ย คุณได้ไพ่เลขสองนะคะ The Path of the God นะคะประมาณว่า decision meeting future plan นะคะเนี่ย decision ก็คือการตัดสินใจในเรื่องของการงาน meeting เนี่ยก็คือการเจอใครสักคนแล้วในนี้ก็ยังมีแบบ fairy สององค์นะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตานะ จักรวาลจะทำให้คุณไป meet นะคะไปเจอกับคู่ของคุณแน่นอนแล้วมันก็จะเป็นการวางแผนสำหรับอนาคตด้วยนะ คือถ้าคุณเจอคู่คุณก็ต้องวางแผนว่าคุณจะอยู่ไงถ้าคุณเจองานที่ดีกว่าคุณก็ต้องวางแผนอยู่ดีว่าคุณจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าคุณจะตัดสินใจอยู่ระยะยาวแค่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือมันมันมันเป็นเหมือนกับการ move forward แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยวางแผนในอนาคตวางแผนที่มันมั่นคงได้ดีมากๆเพราะไพ่เนี้ยอันเห็นเป็นเหมือนไพ่บ้านเนาะ ความมั่นคงกำลังจะเข้ามาถ้าใครที่อยากจะมีบ้านมีรถอยากจะหาเงินเยอะๆเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถซื้อความมั่นคงให้กับตัวเองเนี่ยคุณก็จะได้ตรงนี้แล้วดูนะสองสองสองนะคะเลขสองคุณเยอะมากเยอะจริงๆมันกลายเป็นแบบว่า <coughs> อันนี้ก็สองไม้เท้าด้วยนี่เนี่ย <coughs> คุณได้สองไม้เท้านะคะสองถ้วยนะ แล้วก็ไฮพีคก็เลขสองก็คือมันถึงเวลาที่คุณต้องกล้านะแล้วคุณเลือกเลขยี่สิบเก้าด้วยนะเลขสองนำหน้ามันเหมือนกับคุณต้องกล้าที่จะ move forward คุณต้องกล้าที่จะตัดสินใจคำอ่าอันนี้ก็คือ decision ก็คือต้องกล้าที่จะตัดสินใจให้กับตัวเองอะไรจะเกิดคุณ move forward คุณเชื่อเซนส์นะเดินหน้าให้เซนส์นำทางให้ความรู้สึกนำทางเรา แล้วคุณจะไปเจอกับเป้าหมายที่ชัดเจนคุณจะไปเจอกับความมั่นคงแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นความรักหรือการงานนะคุณได้ไพ่ travel นะคะ Journey เดินทาง Location ย้ายแน่นอนไม่ต้องห่วง อาจจะย้ายแบบ ไประยะไกลไปต่างประเทศ แต่ว่าแอนคิดว่ากองนี้เด่นในเรื่องของต่างประเทศมากนะคะ คุณจะไม่ได้ย้ายเล็กๆสั้นๆ ระยะสั้นๆ ซึ่งแอนเห็นว่า move forward ค่อนข้างไกล อาจจะเป็นคนส่วนน้อยที่ย้ายข้ามจังหวัด แต่คนหมู่มากจะต้องย้ายแบบไปคนละประเทศคนละ รูปแบบเลย คนละวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้เลยก็ได้ก็ได้นะ เพราะมันมีเรื่องของเอ่อวัฒนธรรมเข้ามาด้วย อาจจะศาสนาวัฒนธรรมอะไรเงี้ยก็มีด้วยค่ะ confirm ว่าย้ายแน่นอน <laughs> ส่วนใครที่เลือกกองที่สองนะ เอ้ย กองที่สอง <laughs> เอ่อ ไพ่ ไอ้ ไอ้ไพ่ใบที่สองของอันนี้ก็คือจะเป็น gift นะคะ มันเป็นของขวัญที่คุณเหมือนกับ ทำไมชีวิตคุณถึงไม่เจอความสำเร็จ ไม่เจอความรุ่งเรือง ไม่เจอคู่แท้ เพราะว่าคู่ของคุณเขาอยู่ที่ประเทศที่คุณจะต้องไปอยู่นั่นเองนะ ต้องบอกงี้เลย คุณ มันเหมือนกับการที่คุณไปเจอทรัพย์สมบัติขุมทรัพย์เนี่ย เออ ขุมทรัพย์จริงๆนะ เจอ gift box เจอขุมทรัพย์ที่มันเป็นอะไรที่คุณต้องการปรารถนามาอยู่ แต่ทำไมฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ที่เดิม ฉันทำอะไรก็ตามให้มันดีแค่ไหน ฉันยังไม่เจอความสำเร็จ ฉันยังไม่เจอความรักที่ดี เพราะความรักของคุณและความสำเร็จ และการงานที่ใช่สำหรับคุณมันไม่ได้อยู่ที่นี่ มันจะอยู่ที่อื่น บางคนเนี่ยอาจจะแบบ ถ้าเป็นเรื่องงานไม่ต้องเป็นต่างประเทศก็ได้ค่ะ คุณย้ายไปที่อื่นที่ที่คุณคิดไว้คาดหวังไว้ มันจะทำให้คุณเจอความสำเร็จ เจอความก้าวหน้าสักทีอะไรเงี้ย เพราะมันเหมือนกับว่าคุณไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องแล้วอะ อยู่ถูกจุดถูกที่ถูกทาง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นก็คือเรื่องราวดีๆความสำเร็จนั่นเองนะคะ ถ้าพอพูดถึงเลขสองอะ ทำให้อันเห็นไอ้นี่ด้วยนะ ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบสอง นะ และอัดคลิป สองพันยี่สิบสอง พอดี ปีนี้เป็นปีของคุณมากๆ ที่จะทำให้คุณได้เจอความรัก ที่จะทำให้คุณได้เจอการงานที่ดี โดยการโยกย้ายถิ่นฐานของคุณนั่นเอง หรือการแค่แบบอาจจะแค่เดินทางไปพักร้อนไปเที่ยวก็ทำให้คุณเจอการเปลี่ยนแปลงระดับชีวิต ได้เลยอะ ระดับแบบถ้าให้นึกถึงว่าชีวิตคุณเปลี่ยนระดับสุดของที่สุดในรอบปี ตั้งแต่คุณใช้ชีวิตอยู่มาไม่ว่าจะกี่ปีก็ตาม ครั้งนี้จะเป็นครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นความสุขที่คุณไม่เคยได้พบเจอมาก่อนนะ ดีมากๆนะคะ เหมือนกับยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่เนี่ยแหละค่ะ ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งกว่าถูกแจ็คพอตนะ แล้วคุณได้ไพ่ออตัมนะคะ ทำให้นึกถึงอาจจะเป็นช่วงเดือน เดี๋ยวขอนึกก่อนนะ เอ่อ กันยาตุลาพฤศจิกหรือเปล่านะคะ อาจจะเข้าตั้งแต่สิงหา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ย้ายถิ่นฐานนะคะ เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะ บางคนอาจจะนับเป็นแบบอื่นก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ที่ยานเห็นก็คือประมาณนี้นะ ช่วงเนี้ยก่อนที่จะหมดปีอ่ะ มันเป็นช่วงก่อน ก่อนเกือบที่จะหมดปีประมาณ เดือนสองเดือนอ่ะ คุณจะต้องทำการโยกย้าย อาจจะต้องแพ็คของหรือว่าเดินทางต้องย้ายแล้ว ต้องไปอยู่ที่ใหม่แล้ว อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ซึ่งงานเห็นมันเป็นช่วง อ่า เข้าครึ่งปีหลังอะค่ะ คุณจะต้องมีการแพ็คของเตรียมตัวย้ายหรืออะไรแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ดูคลิปเนี่ย ดูเร็วคุณก็มีเวลา ถ้าคุณดูช้าหน่อย คุณก็จะมีเวลาน้อยหน่อย อ่า ยังมีเวลาแบบก็ลองเตรียมตัวลองอะไรที่เราไม่ใช้ไม่ไม่คิดว่าจะเอาไปก็ลองเคลียร์บริจาคดูจะได้ไม่ถึงวันนั้นจะได้ไม่ฉุกละหุดอะไร ขนาดแบบนะคะ ตื่นตูมอะไรขนาดนั้นนะ แต่ดวงคุณมีการโยกย้ายเดินทางแน่นอนนะคะแล้วเป็นอะไรที่จะดีแล้วดีอีกนะคะ ไม่ <laughs> มีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจักรวาลกำลังจะนำทางคุณนะ มันไม่ใช่ใครที่นำทางคุณเลย ปาฏิหาริย์นำทางคุณ เพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์ก็คือเรื่องราวดีๆ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ มันถึงเวลาที่คุณต้องแบบไปรับของขวัญของคุณแล้วนะ gift เนี่ย คุณได้ของขวัญชิ้นใหญ่แล้วคุณต้องไปรับของขวัญชิ้นใหญ่ของคุณ ของขวัญชิ้นใหญ่ไม่ได้หมายความจะอยู่ใกล้คุณนะ อาจจะอยู่ที่ใหม่ อาจจะอยู่ระยะทางไกล คุณต้องถึงเวลาไปรับมันแล้วนั่นเองนะคะ ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นอาการอ่าน general โดยรวมแนะนำให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าและเป็นดวงคุณโดยตรงก็จะชัวร์กว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยไม่ซีเรียสนะ การตัดสินใจการ confirm บางเรื่องไม่สามารถเปิดใจคุยใครได้มาปรึกษาที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจนะคะ อ่าแล้วก็จะได้ช่วยกันแก้หาทางออกดึงดูดสิ่งดีให้กับคุณนะ ไม่ต้องอาย เพราะว่าเข้าใจจะไม่ตำหนิไม่อะไรค่ะ เราจะช่วยมาเป็นที่ปรึกษากันเนาะ จะมาดูว่าจะต้องทำยังไง แล้วก็ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปมีช่องทางเดียวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า